สวัสดีครับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 60 แล้วนะครับ ความเริ่มจากตอนที่แล้วโจหยวนของเรา ก็ได้ ไปที่บ้านของซูโยเว่ยนะแล้วก็ได้เจอชายชารา ที่มีความรู้สึกว่าน่าจะมีพลังสูงนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลังความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 60 ของขวัญ ในลานบ้านโจหยวนมองดูชายชราชุดคลุมสีเทาที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างระมัดระวังแม้ว่าจะไม่มีพลังหยวนออกมาจากร่างกายของชายชราผู้นี้แต่เขาก็เข้าใจได้อย่างชัดเจนว่านั่นเป็นเพราะพลังหยวนของชายชรานั้นถูกปกปิดเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ชายชราชุดคลุมสีเทามีความลึกล้ำเป็นอย่างมากมีความแข็งแกร่งที่อาจจะเกินกว่าระดับพลังสภาวะเบิกเนตรด้วยซ้ำ ผู้อาวุโสโจหยวนคำนับแสดงความเคารพหันไปมองซูโยเว่ยและกล่าวว่า ข้าขอถามหน่อยได้หรือไม่ว่าผู้อาวุโสต้องการอะไรกับโยเว่ยกันชายชราในชุดคลุมเทายิ้มอย่างเฉยเมยขณะตอบว่าข้าวางแผนจะพานางไปสถานที่เช่นนี้จะทำให้ความสามารถของนางนั้นสูญเปล่า นางไม่ควรเสียเวลาอยู่ที่นี่โจหยวนตกตะลึงกับคำกล่าวของชายชราความรู้สึกสับสนผุดขึ้นมาในใจของเขาในไม่ช้าเมื่อเขาหันไปมองซูโยเว่ยเด็กหญิงที่เคยมอมแมมที่เขาได้ดึงขึ้นมาหน้าโรงหมอเมื่อตอนนั้นตอนนี้เริ่มเผยให้เห็นความสามารถที่เป็นของนางเพียงผู้เดียวโจหยวนรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพรสวรรค์ของซูโยเว่ยนั้นพิเศษมากมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่จะประกายของนางจะถูกเปิดเผยเมื่อพิจารณาจากพรสวรรค์ของซูโยเว่ยหากนางเกิดในครอบครัวอื่นและมีโอกาสได้รับการฝึกฝนได้เร็วกว่านี้นางคงกลายเป็นเทพธิดาที่อัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนต้องแหงนหน้ามองในขณะที่องค์ชายจากอาณาจักรเล็กๆเช่นเขาเองอาจจะไม่สามารถดึงดูดความสนใจจากนางได้เลยแม้แต่น้อยขณะที่โจหยวนถอนหายใจเขาพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าการที่บูโสยกย่องนางขนาดเนี้ยถือว่าเป็นโชคลาภของโยเว่ยแล้ว เป็นอย่างที่บูโสในชุดคลุมเทาได้กล่าวเอาไว้พรสวรรค์ของซูโยเว่ยเปรียบเสมือนไข่มุกอันล้ำค่าที่ทิ้งไว้ให้จับฝุ่นหากนางยังอยู่ในจักรวรรดิต้าโจ นกฟีนิกซ์ควรเกาะอยู่บนต้นไม้อันยิ่งใหญ่ไม่ใช่ต้นไม้ที่ตายแล้วโจหยวนรู้สึกยินดีกับซูโยเว่ยอย่างแท้จริงผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่า แต่เหมือนว่านางไม่ค่อยเต็มใจนะโจหยวนตกตะลึงเมื่อเขาหันไปมองซูโยเว่ยนางจึงหลบสายตาเขาปากเล็กๆของนางยื่นออกมาเล็กน้อยขณะที่นางกล่าว ข้าไม่ได้บอกซะหน่อยว่าข้าไม่ตกลง ผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเทาพยักหน้า แต่นางก็มีเงื่อนไข เขาจ้องมองโจหยวนก่อนจะกล่าวต่อ นางต้องการให้ข้าพาเจ้าไปด้วย โจหยวนหัวเราะอย่างขมขื่น เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้ซูโยเว่ยรู้แล้วว่าชายชราชุดคลุมเทามีพลังอำนาจมหาศาล คงจะดีไม่น้อย หากสามารถพาเขาตามไปด้วยได้ ผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาอมยิ้มเล็กน้อย สายตาของเขาจับจ้องไปที่โจหยวนขณะกล่าวว่า กล่าวกันตามตรงแล้ว เจ้าก็ไม่ใช่คนธรรมดา ในฐานะผู้ครอบครองพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ พรสวรรค์ของเจ้าก็ไม่ได้น่าสมเพชเท่าใดนะ เพียงแต่ว่าคำสอนของข้าอาจจะไม่เหมาะกับเจ้า ซูโยเว่ยเริ่มตกใจในทันทีเมื่อได้ยินเช่นนี้ ทำไมล่ะ พรสวรรค์ขององค์ชายก็ไม่ได้น้อยไปกว่าของข้าเลย ดวงตาที่มัวหมองของผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาดูเหมือนจะเปล่งประกายรีบระยับเล็กน้อย สายตาของเขาจ้องมองไปที่โจหยวนขณะกล่าวอย่างช้าๆ ข้าสัมผัสได้ถึงร่องรอยของพลังอันมหาศาลมาจากร่างกายของเขาอย่างเลือนลาง ดังนั้นเขาน่าจะได้พบกับชะตากรรมของตนเองแล้ว ไม่เหมาะสมที่ข้าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว โจหยวนรู้สึกตกใจพลังอันทรงพลังที่ชายชรากล่าวถึง อาจจะเป็นอาจารย์ชางหยวนก็เป็นได้ โจหยวนไม่คาดคิดว่าชายชราจะสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ แม้จะผ่านไปถึง1 ปีแล้ว ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสคนนี้จะมีพลังอันทรงพลังอย่างไม่สามารถจินตนาการได้จริงๆ ซูโยเว่ยกัดฟันและประกาศว่า ถ้าหากท่านไม่พาองค์ชายไปด้วย ข้าก็จะไม่ไปเช่นเดียวกัน ชายชาราในชุดคลุมเทาหัวเราะคิกคัก ชี้ไปที่ซูโยเว่ยและกล่าว สาวน้อย นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าเจ้าช่างโชคดีแค่ไหน เจ้ารู้ไหมว่าอัจฉริยะในโลกใบนี้กี่คนที่ต้องการติดตามข้า ซูโยเว่ยโค้งคำนับชายชาราก่อนจะตอบอย่างจริงจัง ข้าเข้าใจว่าการได้รับการโปรดปรานจากผู้อาวุโสถือเป็นพรของข้า แต่ผู้อาวุโสสามารถพบกับข้าในปัจจุบันได้ก็เพราะองค์ชายเคยช่วยข้าเอาไว้ ถ้าไม่มีองค์ชายข้าคงไม่เป็นอย่างที่ข้าเป็นอยู่ในตอนนี้ ชายชราในชุดคลุมเทาตกใจเล็กน้อย ขณะที่เขาลูบเคล้าของเขาช้าๆ โจหยวนถอนหายใจเบาๆ เขาส่งยิ้มให้ซูโยเว่ยขณะที่เขาวางมือบนไหล่อันนุ่มนิ่มของนาง และกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน โยเว่ย ข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกขอบคุณข้ามากที่ช่วยเหลือเจ้าในตอนนั้น แต่มันไม่ใช่เพื่อผูกมัดเจ้าไว้ข้างกายข้า ข้าปฏิบัติกับเจ้าเหมือนเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าเลย ดังนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะยอมรับเงื่อนไข ไปฝึกฝนในที่ที่ดีกว่า ซูโยเว่ยหน้าแดงเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำว่าเพื่อนที่ดีที่สุด ดวงตาที่แจ่มใสของนางก็หลีเล็กลงไปชั่วขณะหนึ่ง แต่ว่าองค์ชาย การจากลาในครั้งนี้ อาจจะใช้เวลานานหลายปี ซูโยเว่ยกัดริมฝีปากสีแดงของนาง ขณะที่ดวงตาของนางแดงก่ำนางเคยชินกับการอยู่เคียงข้างโจหยวนแล้ว รู้สึกถึงการมีเขาอยู่ ฟังเสียงของเขา ในความคิดของนางไม่ว่าอนาคตของนางจะน่าตื่นตาตื่นใจสักเพียงใด มันก็คงไม่น่าจดจำเท่ากับทุกสิ่งที่นางได้สัมผัสในช่วงปีที่ผ่านมา ที่นางได้ใช้เวลากับเขาในสำนักศึกษาต้าโจ หากพวกเขาแยกจากกัน นางก็ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อใด ความคิดนี้ทำให้แม้แต่ซูโยเว่ยที่ปกติแข็งแกร่งก็ยังรู้สึกเศร้าใจ โจหยวนยิ้มขณะที่เขายื่นมือออกไป และเช็ดหยดน้ำตาที่แวววาวที่ปรากฏบนขนตาของนาง เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย เชื่อข้าเถอะ เราจะได้พบกันอีกอย่างแน่นอน เขาหยุดชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะเบาๆ ข้าแค่เป็นห่วงว่าเวลานั้น เจ้าจะกลายเป็นคนที่โดดเด่นเกินไป และรู้สึกว่าการรู้จักองค์ชายจากสถานที่ห่างไกลเล็กๆแห่งเนี้ยจะกลายเป็นเรื่องที่น่าอับอายซะมากกว่า น้ำตาของซูโยเว่ยเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม ขณะที่นางกล่าวอย่างแผ่วเบา องค์ชายในสายตาของข้า แม้แต่สถานที่ที่วิเศษที่สุด ก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับสำนักศึกษาต้าโจ แม้แต่อัจฉริยะที่น่าทึ่งที่สุด ก็ไม่สามารถเทียบเทียมกับท่านได้ ชายชราในชุดคลุมเทากรอกตาเมื่อได้ยินเช่นนี้ และกล่าวขึ้น เจ้าหนู เจ้ายังคงอ่อนประสบการณ์นัก ไอเด็กคนนี้ไม่ได้เก่งอย่างที่เจ้าบรรยายเลย อย่างไรก็ตาม ซูโยเว่ยไม่ได้สนใจเขาเลย องค์ชาย ท่านจะไปหาข้าหรือไม่ หากข้าจากไปแล้ว ซูโยเว่ยจ้องมองโจหยวน ดวงตาของนางเต็มไปด้วย ตาแห่งความคาดหวัง ข้าจะไปหาเจ้าอย่างแน่นอน โจหยวนตอบอย่างจริงจัง ซูโยเว่ยก็มีความสำคัญมากในใจของเขาเช่นเดียวกัน หากมีโอกาสเขาจะไปเยี่ยมนางและดูว่านางเป็นอย่างไรบ้าง ซูโยเว่ยยิ้มเล็กน้อย ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของนางดูสง่างามและมีประกายความงดงามที่สดใส นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหาความกล้า ก้าวไปข้างหน้าโดยยื่นมือที่สั่นเทาออกไปกอดโจหยวน ความอบอุ่นและกลิ่นหอมจู่ๆเข้ามาในอ้อมกอดของเขาทำให้โจหยวนมึนงงไปชั่วขณะ เขาสัมผัสได้ถึงความเศร้าโศกในใจซูโยเว่ยเมื่อพวกเขาได้จากไป และก็เอื้อมมือออกไปลูบหลังนางเบาๆเพื่อปลอบโยน ซูโยเว่ยรู้สึกตัวก็รีบดิ้นออกจากอ้อมแขนของโจหยวนอย่างรวดเร็ว ใบหน้าเล็กๆของนางแดงก่ำขณะที่นางนั่งซ่อนตัวอยู่ในห้อง ความอ่อนโยนที่หายไปอย่างกระทันหันทำให้โจหยวนรู้สึกผิดหวังและหงุดหงิดเล็กน้อย ความเศร้าโศกจากการจากกันของพวกเขาก็ได้เติมเต็มหัวใจของพวกเขาเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับซูโยเว่ยที่เคยชินกับการเดินเคียงข้างโจหยวน เขาก็เคยชินกับหญิงสาวที่แข็งแกร่งและสวยงามคนนี้ที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอเช่นกัน ชายชาราในชุดคลุมสีเทาไอออกมาดูเหมือนอารมณ์ไม่ดีขณะที่เขาหันไปมองโจหยวนก่อนจะถอนหายใจ หนูน้อย ท้ายที่สุดแล้ว ยังไงข้าก็ต้องขอบคุณเจ้าที่สามารถโน้มน้าวสาวน้อยคนนี้ได้ แม้ว่าเขาไม่อยากยอมรับจริงๆแต่ผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาก็รู้ว่าถ้าโจหยวนไม่ยินยอมสาวน้อยหัวแข็งคนนี้ก็จะไม่ยอมไปกับเขาจริงๆโจหยวนยิ้มคำนับเข้าหาชายชาราในชุดคลุมเทาและกล่าวว่า ข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะดูแลนางเป็นอย่างดี เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวล ไม่ใช่ใครที่ใดก็ได้ที่จะสามารถติดตามข้าไปได้ เพราะข้าเป็นคนเรื่องมากในการเลือกใครสักคนเมื่อข้าเลือกมาแล้ว ข้าก็จะทำอย่างเต็มที่ผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาเหลือบมองโจหยวนก่อนจะกล่าวต่อ เจ้าผิดหวังหรือไม่ ที่ข้าไม่พาเจ้าไปด้วยโจหยวนหัวเราะเบาๆ ผู้อาวุโสบอกไปแล้วว่าแต่ละคนมีชะตากรรมของตนเองแม้ว่าข้าจะไม่ได้ติดตามท่านไป ข้าก็อาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เช่นเดียวกันนี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งเขาได้ฝึกฝนคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษและฝึกฝนเคล็ดตึกต้องจิตสับสนแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาคนนี้มาจากที่ใดแต่เขาเชื่อว่าตราบใดที่เขาเชี่ยวชาญในสิ่งที่เขามีเขาก็จะยืนหยัดอย่างมั่นคงในโลกนี้ได้ โอ้ เจ้าก็มีดีเช่นเดียวกันถึงแม้จะนิดหน่อยก็เถอะชายชราในชุดคลุมเทาหัวเราะตอนนี้เขาเริ่มชื่นชมโจหยวนเล็กน้อยชายชราครุ่นคิดอยู่ครู่นึงก่อนจะกล่าวว่า ข้าไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร ตั้งแต่เจ้าช่วยข้า ข้าก็จะช่วยเจ้าในครั้งนี้ ข้าอาจจะไม่มีอะไรสอนเจ้าได้ แต่ข้า ยังสามารถให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆแก่เจ้าได้ เมื่อได้ยิน ดังนั้นดวงตาโจหยวนก็จ้องเขม็งขณะตอบอย่างจริงจัง ถ้าเช่นนั้น ชายหนุ่มผู้นี้จะฟังด้วยความเคารพขอรับในลานบ้านชายชาราในชุดคลุมเทายิ้มขณะจ้องมองโจหยวนและกล่าว หนูน้อย ตอนนี้เจ้าน่าจะอยู่จุดสูงสุดของคนรุ่นใหม่ในจักรวรรดิต้าโจแล้วใช่หรือไม่โจหยวนยิ้มอย่างเยาะเย้ยตนเอง จักรวรรดิต้าโจเป็นเพียงมุมเล็กๆของโลกไม่มีความหมายอะไรที่กลายเป็นหนึ่งที่นี่เลยชายชราในชุดคลุมเทายิ้มขณะที่เขากล่าว อย่างน้อยเจ้าก็มีความตระหนักรู้ในตนเอง ข้าเชื่อว่าศัตรูเก่าของจักรวรรดิต้าโจก็คือจักรวรรดิต้าอูใช่หรือไม่ ส่วนเจ้าศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่เจ้าต้องเผชิญในตอนนี้ก็คืองูใหญ่และนกกระจอกของจักรวรรดิต้าอู ฮ่าฮ่า อาจจะไม่เหมาะสมสักหน่อยที่จะเรียกพวกมันว่างูใหญ่และนกกระจอกในตอนนี้ ต้องขอบคุณเจ้าที่ตอนนี้พวกมันทั้งสองได้เริ่มกางปีกและทะยานเหมือนดังมังกรและนกฟีนิกซ์ไปแล้ว นิ้วมืออันหยาบกร้านของผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาแตะเบาๆที่ด้านหลังเก้าอี้เอนหลังของเขา ในขณะที่เขากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงเฉยเมย มีคนกล่าวกันว่า องค์ชายแห่งจักรวรรดิต้าอู อูฮวง ได้อยู่ในขั้นสภาวะเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงไปแล้ว และอยู่ห่างจากขั้นสภาวะเบิกเนตรเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ดวงตาของโจหยวนหลีลงเล็กน้อย อู่ฮวงเข้าถึงขั้นเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงแล้ว นี่ถือว่าไกลกว่าตัวเขามาก แม้ว่าก่อนหน้านี้โจหยวนจะแสดงพลังในการสังหารผู้มีพลังสภาวะเบิกเนตร แต่เขาก็รู้อย่างชัดเจนว่าเขาได้ยืมพลังจากภายนอกมา หากไม่มีเงาสีเงิน เขาคงถูกผู้เชี่ยวชาญพลังสภาวะเบิกเนตรคนไหนก็ตามบทขยี้ได้อย่างง่ายดาย ตามการประมาณของโจหยวน เขาน่าจะสามารถเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญเส้นทางสวรรค์ขั้นต้นได้โดยตรง ด้วยความช่วยเหลือของพลังงูใหญ่ครอบคลุม และพิษมังกรแห่งความเคียดแค้น แต่ถ้าเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ระดับพลังสภาวะเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงนั้น เขามีโอกาสชนะน้อยกว่า 10% สำหรับเงาสีเงิน ผลที่ตามมาหลังจากใช้งานมันนั้นยิ่งใหญ่มากเกินไป โจหยวนไม่กล้าที่จะใช้มัน เว้นแต่จะเป็นสถานการณ์ที่เป็นตายจริงๆ นอกจากนี้ อย่าคิดแม้แต่วินาทีเดียวว่าอูฮวงเป็นผู้มีพลังสภาวะเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงธรรมดา จากที่ข้ารู้มา เขายังสามารถต่อสู้กับผู้ที่มีพลังระดับสูงกว่าเขาได้ กล่าวกันว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยสังหารผู้ฝึกที่มีพลังสภาวะเบิกเนตรด้วยความแข็งแกร่งของพลังสภาวะเส้นทางสวรรค์ขั้นสูง เขาจัดการด้วยความสามารถของตัวเขาเอง เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ข้าเกรงว่าเจ้าจะด้อยกว่าเขามาก ชายชราในชุดคลุมเทายิ้มกริ่ม การแสดงออกของโจหยวนค่อนข้างสงบเมื่อเผชิญกับการล้อเลียนของชายชราในชุดคลุมเทา เขาไม่เคยประเมินองค์ชายจักรวรรดิต้าอูนต่ำเกินไป ทรัพยากรในการฝึกฝนของเขานั้นมีมากกว่าหลายเท่านัก วิธีการฝึกฝนและเคล็ดวิชาอื่นๆก็น่าจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ทำให้เกิดข้อได้เปรียบมากกว่าคนทั่วไป โจหยวนยิ้มและกล่าวว่า นี่ท่านผู้อาวุโสกล่าวมา ไม่ได้ต้องการทำให้ข้าหมดกำลังใจใช่ไหมเนี่ย ผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาส่ายหัว จักรวรรดิต้าโจเล็กเกินไป มันเหมือนกับกรงนกสำหรับนกอินทรีที่จะบินขึ้นไปบนสวรรค์ทั้งเก้ามันต้องไปเผชิญกับพายุมากมาย การอยู่ในกรงเล็กๆเช่นนี้ จะทำให้การมองเห็นของเราถูกจำกัด และสูญเสียพรสวรรค์ไป ส่งผลให้ค่อยๆเสื่อมถอยลงสู่ความธรรมดา และถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยอัจฉริยะคนอื่นๆ ในที่สุดแววตาแห่งความคิดก็ปรากฏชัดในดวงตาของโจหยวน ความจริงแล้วเขาเห็นด้วยกับคำกล่าวของชายชรา จักรวรรดิต้าโจนั้นมีขนาดเล็กมากเกินไป ในขณะที่บุคคลที่มีความสามารถที่เขาสามารถติดต่อด้วยที่นี่ได้ ก็มีจำนวนน้อยมาก ทำให้เขาไม่สามารถใช้พวกเขาเป็นหินลับมีดเพื่อพัฒนาตนเองได้ โจหยวนก็กล่าวขึ้นอย่างช้าๆ ผู้โส นี่ท่านหมายความว่าข้าต้องออกจากจักรวรรดิต้าโจเหรอ ชายชราชุดคลุมสีเทาอมยิ้มบางๆ เมื่อนานมาแล้ว มีนักบุญศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่งที่เสียชีวิตบนดินแดนแห่งหนึ่ง เมื่อเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเขาหลั่งไหลออกมา ก็ได้เปลี่ยนดินแดนแห่งนั้น กลายเป็นดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และโอกาสต่างๆ มันดึงดูดอัจฉริยะนับไม่ถ้วน มาแข่งขันกันเพื่อชิงสมบัติเหล่านี้ การได้รับเลือดนักบุญศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำให้คนคนหนึ่งเรียกได้ว่า คนผู้นั้นคือผู้สืบทอดของนักบุญศักดิ์สิทธิ์และสร้างรากฐานได้ นี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นพรและโอกาสอันยิ่งใหญ่ โจหยวนรู้สึกมึนงงเล็กน้อย หลังจากได้ฟังผู้อาวุโสในชุดคลุมเทา ทุกสิ่งทุกอย่างได้ก้าวข้ามขอบเขตความรู้ของเขาไปแล้ว นักบุญศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเหรอ โจหยวนดูเหมือนจะร้อนรุ่มในขณะที่เขาถามคำคำนี้ เมื่อถามออกมาก็ดูเหมือนจะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก และเพียงแค่กล่าวออกไป ก็ทำให้พลังอยู่ในร่างกายของเขากระสับกระส่ายแล้ว ชายชาราในชุดคลุมสีเทาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มกล่าว เรื่องนี้ยังห่างไกลจากเจ้ามากเกินไป เจ้าเพียงแค่ต้องรู้ว่า ผู้ที่เรียกตนเองว่านักบุญศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากพอๆกับขนฟินิกซ์หรือเขาของยูนิคอร์นในโลกใบนี้เลย เลือดเพียงหยดเดียวของนักบุญศักดิ์สิทธิ์สามารถกลายเป็นทะเลสีฟ้าได้ เมื่อนักบุญศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นเสียชีวิต เลือดนักบุญศักดิ์สิทธิ์และร่างของนักบุญศักดิ์สิทธิ์ก็ไหลไปในสถานที่ต่างๆ ก่อให้เกิดอาณาจักรของนักบุญศักดิ์สิทธิ์ขึ้นหลายแห่ง และหนึ่งในซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ก็อยู่ในทวีปช้างหมาง รูม่านตาโจหยวนหดตัวลงอย่างไม่ตั้งใจ หัวข้อหลักในที่สุดก็มาถึงหลังจากพูดคุยกันมาอย่างมากมาย ผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาหัวเราะเบาๆและกล่าวต่อ อัจฉริยะแทบทุกคนรุ่นเยาว์ของทวีปช้างหมางกำลังฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้ยินมาว่าองค์ชายแห่งจักรวรรดิต้าอู ก็ได้ฝึกฝนอย่างหนักมานานหลายปีเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะ อาณาจักรใหญ่ๆและกลุ่มใหญ่อื่นๆ ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาพรสวรรค์ของรุ่นเยาว์เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อคว้าโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดภายในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เมื่อได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่แล้ว นิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6แห่งโลกช้างเสวียน ก็จะหันมาให้ความสนใจที่เจ้า โจหยวนเอ่ยแทรกด้วยความสับสน นิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6เหรอ เขาตระหนักดีว่าโลกช้างเสวียนคือชื่อของพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ ในขณะที่ทวีปช้างหมางเป็นเพียงหนึ่งในทวีปมากมายภายในนั้น อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับนิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6นี้มาก่อน การไม่รู้เรื่องพวกนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติ ยิ่งคนที่อยู่ในระดับเดียวกับเจ้า แม้แต่พ่อของเจ้าก็ยังไม่เคยได้รับข้อมูลดังกล่าว ชายชราในชุดคลุมเทาหัวเราะเบาๆ ก่อนที่เขาจะเริ่มอธิบายเพิ่มเติม ว่ากันง่ายๆก็คือ นิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6เป็นผู้ปกครองดินแดนช้างเสวียนอำนาจของพวกเขาครอบคลุมโลกใบนี้ในขณะที่พวกเจ้าทั้งหมดเป็นเพียงมดที่อยู่ใต้ปีกของพวกเขาโจหยวนหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นนี่เป็นข้อมูลที่ห่างไกลเกินไปในที่สุดโจหยวนก็เข้าใจถึงความสัมพันธ์ของดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์หลังจากคำอธิบายนี้แม้แต่อัจฉริยะภาคภูมิใจของอาณาจักรใหญ่ๆและกลุ่มใหญ่ต่างๆเช่นอูหวงก็ยังปรารถนาดินแดนนี้มากเราจึงจินตนาการได้ว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ จู่ๆโจหยวนก็ได้ถามขึ้น เนื่องจากดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญมากฝ่ายต่างๆจะไม่ส่งกองกำลังที่แข็งแกร่งของตนออกมาเหรอหากอาณาจักรใหญ่ๆส่งผู้ฝึกฝนขั้นพลังสภาวะเบิกเนตรหรือแม้แต่ผู้ฝึกฝนขั้นพลังสภาวะพลังจิตที่แข็งแกร่งอัจฉริยะรุ่นเยาว์ก็คงไม่มีโอกาสไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตามแรงกดดันของนักบุญศักดิ์สิทธิ์ครอบคลุมอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ยิ่งบุคคลนั้นแข็งแกร่งมากเพียงใดการที่ต้องเผชิญแรงกดดันที่อยู่ภายในนั้นก็ยิ่งมากขึ้นผู้อาวุโสในชุดคลุมเทาแสยะยิ้มขณะที่เขากล่าวต่อ เมื่อเป็นดังนี้ พวกที่มีพลังสูงส่ง จึงหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไป เขาจ้องไปที่โจหยวนประกายไฟวาบขึ้นในดวงตาที่มัวหมองของเขาขณะที่เขายิ้มและกล่าวว่า เจ้าหนู ถ้าของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ได้ตกอยู่ในน้ำมือขององค์ชายของต้าอู ข้าบอกได้อย่างเดียวว่าเจ้าจะไม่มีทางตามการฝึกฝนของเขาได้ทันเขาจะใช้ข้อได้เปรียบนี้เพื่อเข้าไปข้างหน้าเพื่อไกลยิ่งขึ้นไปอีกไกลมากจนเจ้าอาจไม่มีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้ชายชราในชุดคลุมเทาหยุดชะงักก่อนที่จะกล่าวต่อ แน่นอนข้ากลัวว่ามันค่อนข้างยากสำหรับเจ้าที่จะแข่งขันกับเขาเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบันเอาเป็นอย่างไรล่ะเจ้ามีความกล้าหาญที่จะปรารถนาของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่สุดนี่ไหมผู้โสในชุดคลุมสีเทาดูเหมือนจะยิ้มราวกับว่าสนใจในคำตอบของโจหยวนโจหยวนหลับตาลงและสูดหายใจเข้าลึกเป็นเวลานานก่อนที่ดวงตาก็ค่อยลืมขึ้นอีกครั้ง แสงที่พรางพราวพวยพุ่งออกมาจากในดวงตาของเขา อู้หวงแซงหน้าเขาไปนานแล้วหากอู่หวงสามารถได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่ในดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วล่ะก็ช่องว่างระหว่างพวกเขาทั้งสองก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นหากโจหยวนต้องการที่จะตามเขาทันเขาก็ต้องคว้าโอกาสทุกอย่างที่มีเหล่าอัจฉริยะผู้ภาคภูมิใจของอาณาจักรใหญ่ต่างๆและกลุ่มใหญ่มารวมตัวกันที่ดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์ในไม่ช้านี้เมื่อเปรียบเทียบกับเขาแล้วโจหยวนไม่ได้มีข้อได้เปรียบใดๆเลยแต่ตัวเขานั้นไม่เคยขาดความกล้าหาญนับตั้งแต่วันที่เขาได้ค้นพบเส้นลมปราณทั้ง8เส้นของเขาอีกครั้งแม้แต่การขโมยพรมังกรศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถค้นหาเส้นลมปราณทั้ง8ของเขาก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้แล้วเรื่องแค่นี้จะหยุดเขาได้อย่างไร ดังนั้นโจหยวนจึงมองไปที่ผู้อาวุโสชุดคลุมเทาและกำหมัดเข้าด้วยกันอย่างเคร่งขรึมขณะที่เขาโค้งคำนับข้าโจหยวนขอบคุณผู้อาวุโสที่ชี้แนะ เขารู้สึกดีใจที่ได้พบกับชายชาราในชุดคลุมเทาหากไม่เป็นเช่นนั้นเขาคงได้พลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์นี้ไปแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 60 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็จะไปสเกลยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ